รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมเป้วิศวะครับ มาแล้วนะฮะมาพร้อมกับรายการ GMM Z Service นะครับเคลียร์ทุกคำถามตามทุกคำตอบนะครับ ถามยัง ส่งคำถามมาถามยังครับ <laughs> ถ้ายังไม่ได้ส่งไม่ได้ส่งมารีบส่งครับ ผ่านทาง Facebook ของเราครับนะฮะ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช จี เอ็ม เอ็ม แซท ที วี นั่นเองนะครับ เมื่อถามมาเราตอบไปอ่ะนั่นหมายความว่าไม่ได้ตอบอย่างเดียวนะครับ มีของรางวัลให้ด้วยนี่ไงซ้ายมือของผมตาแนว สามตัวนี้ให้เลยหนักๆนะฮะ สีเทาสีชมพู สีขาวนะครับ ก็เป็นเสื้อทีเชิ้ตจาก Final The Answer เนื้อคู่นี่แหละนะครับ ผมเชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่หลายคนชื่นชอบด้วยเช่นกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเอ๊ะอยากจะได้เป็น Go Package จากเรานะครับ งานนี้ก็ต้องโทรให้ติดนะครับ ที่เบอร์นี้ครับ ศูนย์ สอง หก หก ห้า แปด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ถึง สาม นั่นเองนะครับ ผมไม่ได้ตอบเองอย่างที่บอกครับ พี่เดียวมาตอบนะฮะเดี๋ยวพี่เดียวมาช่วงหน้า เพราะฉะนั้นใครที่เป็นลูกค้าของ GMM Z นะครับก็สามารถที่จะร่วมสนุกกับเราได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้อัปเดตดีกว่าว่ากล่อง GMM Z ของเรามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ มีเยอะเลยครับ เริ่มกันที่นะฮะซีรีส์ comedy ใหม่แกะกล่องครับ Back in the Game นี่อันนี้เป็นเรื่องราวนะครับของแม่ผู้เป็นนักกีฬาซอฟต์บอลระดับ All Star นะครับแต่แล้วชะตาชีวิตก็ขว้างลูกโค้งใส่เธอครับ นั่นก็คือการที่เธอมีลูกนั่นเอง ซึ่งทำให้เธอต้องเสียทุนนะฮะการศึกษาระดับมหาวิทยาลัยไป แถมยังได้สามีขี้แพ้นะครับ มานะครับแม้จะพยายามกีดกันลูกชายให้ออกจากชีวิตด้านการกีฬา แต่ลูกกับอยากจะลงแข่งแข่งขันเบสบอลนะครับในลีกเยาวชนทั้งๆที่ไม่มีทักษะด้านกีฬาเลย แต่เมื่อลูกกับเด็กคนอื่นนะครับฝันอยากจะตั้งทีมแต่ทำไม่สำเร็จแม่ครับจึงต้องยอมเผชิญหน้ากับนะฮะช่วงเวลาในวัยเด็กของเธออีกครั้ง แม้จะต้องจำยอมอย่างไม่เต็มใจที่จะเป็นโค้ชให้กับพวกเด็กๆเออนะฮะเรื่องราววุ่นๆแบบนี้เป็นเรื่องราวของครอบครัวแบบนี้นะฮะจันทร์ถึงศุกร์ครับดูได้เลยหนึ่งทุ่มยี่สิบห้านาทีทางช่อง Fox ไทย สามเก้าแปด นั่นเองนะครับอีกหนึ่งซีรีส์ครับซีรีส์ตลกตลกละนะฮะอันนี้เรื่อง New Girl Season สามนี่นะครับเป็นเรื่องราวของ Jess Day นะครับครูสาวอารมณ์โรแมนติกแสนซื่อนะครับที่เพิ่งอกหักมาหมาดๆเธอจึงต้องย้ายไปอาศัยในอพาร์ตเมนต์แห่งใหม่ที่มีเพื่อนร่วมห้องเป็นชายโสดสามคนครับความสนุกสนานวุ่นวายมันเลยเริ่มต้นขึ้นนะฮะคนแรกก็คือนิกนิกคาซันวาของกลุ่มอันนี้เก่งเรื่องลามก แล้วก็แต่ซื่อในเรื่องจริงนะฮะอีกคนหนึ่งชื่อวินสตันนะครับชอบนะฮะชอบพวกจิตวิทยาในการเข้าถึงคนแล้วก็ชอบแกล้งด้วยอีกคนหนึ่งชื่อสมิธนี่สมิธนี่เขาช่วยให้เธอผ่านเรื่องราวการอกหักและเธอก็ช่วยพวกเขาในเรื่องต่างๆตามสไตล์ของเจสด้วยนะครับมิตรภาพของพวกเขานี่ก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆครับจะบ้าบอเลอะเทอะ จะเป็นยังไงนั้นนะฮะต้องไปตามชมกันนะฮะกับเรื่องราวฮาๆรั่วๆแบบนี้ทุกวันจันทร์เวลา สองทุ่มสิบนาทีทาง Star World เอช ดี สามแปดเจ็ด เอช ดี ก็สี่สองห้านั่นเองนะครับปิดท้ายด้วยซีรีส์เกาหลีอีกเรื่องนึงดีกว่านะครับโอ้โหแรงมากหลายๆคนดูแล้วติดผมดูก็ติด <laughs> Emergency Couple โอ้โหนะฮะก็เป็นเรื่องราวของคู่รักบ้องห้องฉุกเฉินนั่นเองนะครับเรื่องราววุ่นๆนะของสองหนุ่มคือรักกันแต่งงานกันแบบสายฟ้าแลบตอนเด็กๆนะฮะแต่สุดท้ายแล้วก็ต้องแยกทางกันแบบสายฟ้าผ่าเหมือนกันก็แหมก็ตอนนั้นเป็นเด็กไงความคิดแล้วก็ชีวิตมันเลยยังไม่สมบูรณ์ทำให้ทั้งคู่ต้องเลิกลากันไปแต่เวลาผ่านไปหกปีครับมาเจอกันอีกทีในฐานะแพทย์ฝึกหัดในห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลโอ้โหไปเจอกันที่โรงพยาบาลแบบนี้แล้วทั้งคู่นะฮะจะบ้าจะบ้องจะง้องจะแง้งจะแรงใส่กันแบบไหนนะฮะจะกลับมาคืนดีกันจะรักกันเหมือนเดิมได้ไหมไปติดตามได้นะครับเป็นซีรีส์เบาสมองแต่แฝงความรู้ทางด้านการแพทย์นะครับทุกวันจันทร์แล้วก็วันอังคารเวลาสามทุ่มทาง Channel M นะครับสามแปดหกนั่นเองครับเอาละอัปเดตมาถึงตรงนี้แล้วนะครับพี่เดียวพร้อมแล้วล่ะคุณผู้ชมเพราะว่าอยากจะเจอเจอแล้วนะฮะแล้วก็พร้อมที่จะเคลียร์ทุกคำถามตามทุกคำตอบช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ